สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมสองห้าหกหกค่ะเราเริ่มต้นพิจารณาที่ดาวประจำตัวของท่านนะตอนนี้ดาวพระศุกร์นะคะได้โคจรอยู่ที่ราศีสิงห์ในภพเรือนคำว่าลาภะ ลาภะคือโชคลาภคือเรื่องการทำมาหากินหรือเรื่องของความรักก็ได้ โดยเฉพาะพระศุกร์ก็พูดได้ทั้งความรักและการเงินยังอยู่มาตรฐานที่ดีนะคะอยู่บ้านพระอาทิตย์ที่เป็นคู่สมพลต่อกัน ท่านก็ยังมีเขาเรียกว่าช่องทางในเรื่องของ การสร้างเงินสร้างรายได้เข้ามาตลอดแต่นะคะอาจารย์มองในช่วงที่ผ่านมาหรือณตอนนี้ ก็มีเงินเข้ามาเยอะแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะ หรือท่านมีแผนเหมือนกับนำเงินไปลงทุนอะไรบางอย่าง นะคะ กับหุ้นส่วนกับคนรักอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยมาจากเรือนคำว่ากระดุมพระแล้วก็ปัตตนินะคะแล้วไปอยู่เรือนวินาศไง จึงแปลว่าการนำเงินเหล่านี้ไปลงทุนอะไรบางอย่างอยู่และวินาศเป็นเกษตรก็น่าจะ เอ่อเหมือนกับจ่ายเงินออกไปแต่ผลที่ได้รับกลับมามันก็คุ้มค่านะคะ เพียงแค่ช่วงช่วงนี้คำว่าวินาศท่านก็อาจจะมีอะไรที่ยังไม่ค่อยจะเปิดเผยในเรื่องของ บางบางครั้งคนมองภายนอกเหมือนคนเรานะบางครั้งอย่ามองอาจจะเป็นผ้าคีริ้วห่อท้องก็ได้เขาอาจจะมองเฮ้ยทำไปจะได้อะไรมีอะไรไอ้จริงอ่ะท่านอาจจะมีเงินเยอะแต่ท่านไม่บอกใครอ่ะ นะท่านไม่บอกใครก็ได้ อาจารย์มองอย่างนั้นนะแต่คนข้างนอกอาจจะมองว่าท่านเหมือน เอาเงินไปทำอะไรหรือลงทุนอะไรมันจะซักเซสอะไรหรือเปล่าที่จริงท่านประสบความสำเร็จ นะคะชาวตุลประสบความสำเร็จอาจารย์มองอย่างนั้นเลยนะคะเพราะพฤหัสเนี่ยก็เล็งลัคนาท่านอยู่แล้วก็ พฤหัสเป็นราชาโชคเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวประธานด้วยนะก็ยังให้ผลดีกับท่านน่ะ อ่านี่คือมุมมองนะคะทีนี้ดูวันที่สามที่ดาวย้ายนะคะดาวพระอังคารเนี่ย ก็จะย้ายมาทับลัคนาท่านแหละ พระอังคารกับพระศุกร์เป็นคู่มิตรกันและพระอังคารเป็นดาวการเงินดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ มาทับลักถึงแม้จะบอกว่ามาตรฐานเป็นประนะแต่พระอังคาร อยู่บ้านพระศุกร์ นะกุมกับลัคนาท่านเพราะฉะนั้นก็ส่งเสริมกันในเรื่องของ การหาเงินหารายรายได้ใหม่ๆเข้ามาได้ตลอดนั่นแหละค่ะ นะคะเพราะว่าอะไรพระฤหัสเล็งอ่ะอ่าอริพระฤหัสมาจากเรือนอริอริปัตตนิเนี่ยจะกลายเป็นความเคลื่อนไหวที่แบบ ความหมายคำว่าอริมันจะอยู่นิ่งไม่เป็นหรอกค่ะมันจะหาโอกาสตลอดเลยล่ะค่ะยิ่งมีพระราหูกุมอยู่ด้วย ก็ช่องทางที่จะทำยังไงให้ได้เงินเข้ามาน่ะชาวตุลจะขยันเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้ววันที่ สิบ สิบห้าค่ะพระ พระพุธก็จะย้ายมาที่ ราศีตุลทับลักษณ์แล้วก็ไปเจอพระอังคารที่เป็นคู่อาจจะเป็นคู่วิวาทะต่อกันแต่ก็เป็นคู่ของความขยันขันแข็งคล้ายๆ พระอังคารพระพุธนะพระอาทิตย์พวกนี้จะเป็นคู่ active นะ เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุธเข้ามาเนี่ยพระพุธมาจากเรือนคำว่า สุภะ สุภวินาศ อาจจะเป็นเรื่องของการ contact กับ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศในเรื่องของการหารายได้นั่นแหละเป็นเรื่องใหญ่หรือแม้กระทั่งการคุยกับชาวต่างชาติคนรักชาวต่างชาติที่จะมาอุปถัมภ์เกื้อหนุนชาวราศีตุลเนี่ยเป็นไปได้เยอะเลยค่ะ อ่าใครที่คุยกันมานานเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะนัดเจอเจอกัน อืมนะคะเพราะว่าพระศุกร์กับ พระอังคารถึงกันพระศุกร์กับพระพุธถึงกันเนี่ยเขาเรียกว่าโยกกันโยกหลังอยู่เรือนลาภะเนี่ย จึงเด่นนะคะเด่นในเรื่องของการเงินและก็ความรัก อ่าต้องบอกว่าเด่นเลยนะคะ เอ่อพระราหูก็ยังมากระตุ้น เรือนพระอังคารถึงแม้จะบอกว่ามาตรฐานเป็นปากก็ไม่ได้เสียเพราะมีดาวส่งถึงการพลังงานถึงกันก็จะช่วยทำให้มันยังมีโอกาสดีๆตลอด ในวันที่สิบเจ็ดค่ะพระ พระราหูดาวตีเทพท่านจะย้ายมาที่มีน ย้ายมาที่บ้านพฤหัสเนี่ย นะเป็นพระราหูไปอยู่เรือนคำว่าอริ ก็อันเนี้ยช่วงเนี้ยโดยเฉพาะช่วงห้าวันแรกเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวารทำให้ปวดหัวได้นะคะ บุตรตาตกอริ ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรผิดพลาดโน่นนี่นั่นในให้ระวังเรื่องเอกสารข้อมูล เรื่องทางการเงินให้มากๆเหมือนกันถ้าเกิดเป็นเรื่องความสำคัญเนี่ยชาวตุลจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะเรื่องลูกน้องทำงานผิดพลาด แล้วท่านต้องมานั่งรับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะก่อ ปัญหาให้ท่านก็ได้นะคะแต่นั่นแหละค่ะถึงยังไงอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่มันก็ผ่านไปได้นั่นแหละแต่ถ้าเราไม่อยากให้เกิดเราก็ต้องป้องกันแล้วก็ แบบดูให้มันดีๆว่าอืมลูกน้องรับ งานนี้เขา เหมือนกับรับผิดชอบตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าไม่ใช่ทำงานแล้วทิ้งๆขว้างๆอะไรประมาณนี้นะคะโดยที่เราไม่รู้เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดบอดจุดหนึ่งที่ ชาวราศีตุลควรจะต้องระมัดระวังเรื่องของลูกน้องนะคะหรือถ้าเป็นใครมีบุตรก็จะแปลว่าเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะอาจจะเด็กไปเรียนต่างประเทศไหม นะคะเป็นไปได้นะคะที่ที่อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายแบบนั้นนะคะ โอเคในวันที่ สิบแปดค่ะพระอาทิตย์ก็จะย้ายมาทับลักอีก อ่ะ เท่ากับพระอาทิตย์กับพระศุกร์เขาก็จะแลกบ้าน กันอยู่ละถือว่าได้ตำแหน่งเกษตรก็จะมีพลังงานช่วยเหลือกันมากขึ้น แล้วก็มาดึงทำให้พระอังคารกับพระ พระพุธเนี่ยยิ่งเด่นขึ้นมานะคะแล้วพระอาทิตย์เนี่ยเขาจากเรือนลาภะโอ้ช่วงที่พระอาทิตย์เข้ามาเรือนลาภะถึงแม้ว่าพระอาทิตย์ ได้มาตรฐานนิดแต่อย่าลืมอยู่บ้านพระศุกร์ก็จะดึงทำให้พระศุกร์คือตนุรักษ์ท่านมีโอกาสแบบ ปังอ่ะแล้วก็เล็งกับพระ พระฤหัสใช่ไหมฮะจะถูก ลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ๆโชคดีแบบลูกค้าปังลูกค้าเยอะ เงินเข้ามาเยอะโอ้ยเนี่ยตั้งแต่พระอาทิตย์ย้ายมาตรงเนี้ยแหละดีมากสำหรับชาวตุลเลย อ่าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอะไรประมาณนั้นเลยนะคะเรื่องของความรักก็ คือดีขึ้นเลยถ้าเป็นความรักก็เหมือนกันค่ะความรักก็จะตกลงปรงใจกันได้อาจจะเอายังไงแบบ ในเรื่อง การวางแผนชีวิตนะคะถ้าใครที่คบหากันมานานถ้าใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็น่าจะเป็นการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเขาเรียกว่า support กันมากขึ้นไม่ว่าจะ support ในเรื่องของความรู้สึกจริงๆการ support กันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าให้เงินอย่างเดียวมันให้ความรู้สึกทางใจความรู้สึกมั่นคงทางใจความรู้สึกอบอุ่นนะอาจารย์มองว่าคนรักของตุลเนี่ย จะทุ่มเทให้กับชาวตุลมากขึ้นเลย อ่าให้มากๆเลยเพราะอะไรอ่ะ เพราะพระอังคารมาทับรักท่านไง แล้วพระอังคารกับพระศุกร์ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคู่มิตรตามที่เราท่องบทบทกลกันสุกปากหวานอังคารรับเอาอ่ะ นั่นแหละค่ะประมาณนั้นเลยช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรกับ คนรักปรารถนาอะไรก็พูดไปเถอะท่านได้แน่นอนนะคะ หรือเจรจากับลูกค้ากับ หุ้นส่วนกับคนที่เข้ามาคอนแทคในเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยตุลก็จะราบรื่น ตั้งแต่พระอาทิตย์มาเจอพระอังคารกับพระพุธ ที่บ้านของท่านเนี่ยท่านจะดีขึ้นเลยดวงปังนะคะนี่ก็คือประมาณเหตุการณ์ตามดวงดาวที่จะส่งผลกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ โอเคอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ